สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับเจริญ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร หลายคนคงจะตั้งคำถามใช่ไหมครับ เพราะว่ามีคนอาจจะถามว่าเราเกิดมาทำไม ถ้าคนมีคำถามแบบนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีสาเหตุหลายเรื่องนะครับ เช่น บางคนอาจจะผิดหวัง จนบอกว่าโอ้โหมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร หรือบางคนอาจจะรู้สึกไม่มีเป้าหมาย จึงสับสนนะครับ รู้สึกว่ามันว่างเปล่านะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อ เกิดอาการเบื่อขึ้นมานะโดยที่อยู่ไปวันๆมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น หรือบางคนนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุบางอย่างในชีวิต จนรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข หรือว่ามันต้องต่อสู้ หรือมันต้องอยู่ไปนะครับ โดยที่น่ารำคาญนะหรือบางคนนะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับคนอื่น แล้วก็มันต้องรับภาระหนักจนเบื่อนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสาเหตุ ซึ่งยังมีสาเหตุมากกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันมีคำถามหนึ่งตามมาว่า โอ้โห แล้วอยู่ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร บางคนอาจจะผิดหวังมาก หรือว่ารู้สึกมันไม่ได้รับความเป็นธรรมนะหรือว่าไม่มีอะไรที่ดีขึ้น ก็เลยคิดอย่างเดียวนะครับว่าอยู่ไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะไม่อยากอยู่ละแต่ความคิดเหล่านี้มันเป็นแค่ประสบการณ์นะครับ แต่มันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า ผมอยากจะมาพูดในมุมมองของคริสเตียนนะครับว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าคนเนี่ยถ้าไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ก็มันจะไม่มีความสุขไม่มีความหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การที่ท่านมาเป็นคริสเตียนนั้น การมีชีวิตอยู่นั้น มีเป้าหมายหลักก็คือมีชีวิตเพื่อพระเจ้า เพราะพระเจ้ามีแผนงานสำหรับเรา วันนี้ก็จะบอกเหตุผลให้กับพี่น้องนะครับว่าเราจำเป็นมากที่ต้องมีชีวิตอยู่ในวันนี้นะครับ และการมีชีวิตเพื่อมีความสุขนั้นจะต้องทำอย่างไร ก็จะบอกกับเรานะครับ การที่เราจะมีชีวิตที่มีความสุขนะมีความหมาย สิ่งแรกก็อยากจะหนุนใจนะครับว่าขอให้ท่านเนี่ยมีความฝัน มีความตั้งใจ มีความปรารถนา อันนี้แหละจะเป็นกำลังใจมากนะความหวังความตั้งใจ ผมยกตัวอย่างนะครับ พี่น้องเราคิดภาพดูนะครับ ถ้าหากว่ามีคนคนหนึ่งเขาต้องการที่จะมีความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่ง มันต้องมีความตั้งใจ ผมคิดถึงคนหนึ่งนะครับ คนนี้ชื่อวินเซนต์แวนโกะเป็นผู้ที่บุกเบิกศิลปินในการวาดรูปนะครับ ใน สาขา Impressionist วินเซนต์แวนโกะเนี่ยแรกเริ่มเขาเป็นนักเทศนะครับพูดง่ายๆคือเป็นผู้รับใช้พระเจ้านั่นแหละและเขาก็รับใช้พระเจ้าไปนะครับเงินที่คณะองค์กรส่งมาเนี่ยเขาไปทำงานในเหมืองถ่านหินเอาเงินเดือนทั้งหมดเนี่ยช่วยเหลือให้กับคนที่ยากลำบากจนหัวหน้าคณะบอกนะครับว่านี่ส่งเงินเดือนมาให้กินนะและเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนจนหมดเลยอ่ะจนตัวเองไม่มีกินนะเขาก็ทุ่มเทเต็มที่นะแล้วเวลาไม่มีเงิน <laughs> ก็ไปขอเงินจากน้องชายบ้างนะครับ อะไรที่มีอยู่เนี่ยก็ทุ่มเทกับการดูแลคนยากจน จนสุดท้ายนะครับเขาก็รู้สึกผิดหวังเพราะว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จวันหนึ่งมาเขาไปที่ตลาดเมื่อไปที่ตลาดแล้วก็ปรากฏว่าเห็นชอล์กหรือว่าสมัยนั้นเรียกดินสอกับกระดาษเห็นคนเดินไปมาก็จับกระดาษนี้ขึ้นมาแล้วก็เริ่มวาดรูปปรากฏว่าเขาค้นพบว่าโอ้โหนี่คือตัวเขานะครับเขาชอบวาดรูปแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าปกติคนที่วาดรูปเนี่ยเขาจะฝึกตั้งแต่เด็ก แต่เข้ามาฝึกตอนอายุมากแล้วนะครับและสมัยนั้นเนี่ยก็มีศิลปินดังๆนะครับเช่นโมเน่มาเน่โกแกงคือเป็นนักวาดศิลปินโด่งดังเขาก็ไปหาคนนั้นบ้างไปหาคนนี้บ้างเรียนรู้จากหลายๆคนแต่ปัญหาตามมานะครับเขาไปเรียนกับคนนี้แล้วเขาเอาวาดรูปเสร็จเขาก็ไปปรึกษาอีกคนนึงอีกคนหนึ่งก็เหยียบภาพทิ้งนะครับว่าคุณเนี่ยเรียนกับผมแล้วไปเรียนกับอีกคนหนึ่งทำไม ไม่ใช้สไตล์ของผมสุดท้ายนะครับปรากฏว่าวินเซนต์แวนโกะเนี่ยมีสไตล์การวาดรูปรวมจากศิลปินทุกๆคนเนี่ยมาเป็นตัวเขาเองมีเอกลักษณ์บางครั้งมีงานนิทรรศการโชว์ผลงานวาดรูปเขาเดินไปเขาไม่มีเงินนะครับเขาต้องเดินไปเนี่ยเป็น10 กิโลเพื่อเดินไปดูผลงานแล้วก็กลับมาด้วยความสดชื่น มีความสุขสุดท้ายนะครับชีวประวัติของเขาก็ถูกเขียนขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในด้านเพลงมีคนหนึ่งชื่อดอนแมคลีนนะครับได้เขียนเพลงชื่อวินเซนต์ซึ่งเป็นบทเพลงที่เขียนถึงการมีเป้าหมายการมุมานะของเขาแล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ดังมากเลยนะครับชื่อหนังสือไฟศิลป์จะเขียนถึงชีวประวัติของวินเซนต์แวนโกะเล่มหนามากเป็นภาษาไทยนะแต่ก็น่าอ่านนะครับที่เล่าแบบนี้ก็เพราะว่าวินเซนต์แวนโกะเนี่ยถึงแม้เขาจะอายุมากเขาจะแก่แล้วนะครับมาฝึกวาดรูปตอนแก่แต่เขาก็ประสบความสำเร็จเพราะเขามีเป้าหมายชัดเจนและรูปที่โด่งดังผมเชื่อว่าพี่น้องคงเห็นนะฮะเช่นมีภาพหนึ่งเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยพันที่หูนะคือเรื่องเป็นแบบนี้ว่าวินเซนต์แวนโกะเนี่ยแกก็ไปหาผู้หญิงคนหนึ่งว่าเนี่ยอยากจะจีบ <laughs> อยากจะรัก ผู้หญิงบอกว่าได้นะแต่คุณต้องตัดหูข้างหนึ่งให้ฉันคงคุยไม่ได้จริงจังนะเขาเป็นคนจริงจังมากเลยนะครับเขาก็เลยตัดหูตัวเองไปให้ผู้หญิงคนนั้น นะแล้วก็หูก็ขาดไปหนึ่งข้างก็เลยเอาผ้าพันแล้วก็มานั่งวาดรูปตัวเองเขาวาดรูปดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่แบบใช้แสงใช้สีแบบสดๆเลยไม่มีการเบรกสีหรือผสมสีนั่นแหละเพราะปกติคนที่วาดรูปเขาจะมีการเบรกสีนะครับเช่นว่าถ้าหากว่าเป็นสีเหลืองเนี่ยเหลืองจัดมันจะไม่สวยมันจัดเกินไปนะเขาจะเบรกสีก็คืออาจจะเอาสีตรงกันข้ามเหลืองก็ตรงกันข้ามกับม่วงใช่ไหมมาเบรกนิดนึงหรือเอาสีดำไปเบรกนิดนึงแต่ว่าวินเซนต์แวนโกะไม่เบรกสีเลยครับสดๆเลยนั่นแหละเขาจึงว่าเป็นศิลปินที่บุกเบิกการวาดรูปด้าน Impressionist นะหนุนใจพี่น้องว่าถ้าคุณจะถามตัวเองว่าจะมีชีวิตเพื่ออะไรอ่ะและให้มีความสุขคำตอบก็คือเราต้องมีความหวังก่อนความหวังใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนี่คือเรื่องแรกเลยมีความหวังเพราะว่ามันตื่นมามันมีเป้าหมายนะครับตื่นมาวันนี้จะได้พบใครตื่นมาวันนี้จะได้ทำอะไรมันจึงมีชีวิตชีวาชีวิตจึงมีความสุข เอาละเราจะมีชีวิตที่มีความหมายและมีความสุขนะครับประการที่2จำเป็นมากนะครับท่านต้องมีความรักโอ้ความรักนี่สำคัญมากมันมีคำพูดหนึ่งนะครับจงหางานที่เรารักแต่ถ้าหาไม่ได้นะครับให้รักงานที่เราทำ วันนี้ก็อยากจะหนุนใจท่านนะครับว่าเราต้องค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไรรักอะไร อย่างผู้สอนเนี่ยชอบเล่นดนตรีดังนั้นการนำนมัสการไม่ถือว่าเป็นการนำนมัสการนะครับการนำนมัสการที่ฐานถือว่าเป็นการพักผ่อนฝ่ายวิญญาณเป็นการพักผ่อนที่อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าด้วยเป็นการพักผ่อนที่ได้ร้องเพลงเป็นการพักผ่อนที่ได้รับใช้หรือผู้สอนเนี่ยเป็นคนที่ชอบสอนดังนั้นเวลาสอนไม่ได้ถือว่าเป็นภาระนะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ได้สอนไปนะฮะเนี่ยเราหางานที่เรารักแต่ถ้าหากว่าคนไม่ชอบดนตรีนะเวลามาเล่นเนี่ยมันรู้สึกมันเครียดเพราะมันไม่ใช่ตัวเขา เหมือนกับคนเป็นหมอเป็นพยาบาลโดยอาชีพใช่ไหมมีความสุขอยู่คนไข้แต่ถ้าเราไม่ใช่อาชีพหมอไม่ใช่พยาบาลนะครับอยู่คนไข้เราจะตกใจแค่เห็นเลือดผมก็จะเป็นลมเลยนะฮะก็จึงบอกว่าเราต้องหางานที่เรารักให้ได้แต่ปัญหาคือบางคนเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองชอบอะไรต้องค้นหาถ้าค้นหาไม่เจอนะครับทำหลายๆอย่างเลย มันต้องทำหลายๆอย่างอย่างผมยกตัวอย่างนะครับผมได้ยกตัวอย่างชีวิตของวินเซนต์แวนโกะเริ่มต้นเขาเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นนักวาดภาพที่โด่งดังระดับโลกนะครับเขาเริ่มต้นจากชีวิตที่เป็นเขาเรียกว่า อนุศาสนาจารย์หรือศาสนาจารย์หรืออาจารย์ที่ไปสอนหรือเป็นผู้รับใช้พระเจ้าคือเขาทำได้นะฮะแต่ไม่ได้ทำอย่างมีความสุขจนวันหนึ่งเขาค้นพบตัวเองว่าเขาสามารถที่จะเป็นนักวาดรูปได้ และจากนั้นเขาก็มีความสุขมากถึงไม่มีเงินนะเขาจึงบอกว่าศิลปินไส้แห้งไงไม่มีเงินแต่มีความสุขและเขาก็โด่งดังนะครับจากผู้ชายคนหนึ่งที่มาค้นพบตัวเองตอนอายุมากแล้ว ดังนั้นท่านต้องหางานที่ท่านรักแต่ถ้าหาไม่ได้ใช่ไหมครับผมท้าทายนะครับให้รักงานที่ท่านทำเพราะว่ามีหลายอย่างในชีวิตของผู้สอนเหมือนกันที่อยู่ในช่วงที่ไม่ได้ชอบอันนี้แต่ หาช่องทางที่จะรักแล้วก็พัฒนาเขาจึงบอกว่าเป็นคนทำอะไรก็ได้นะพัฒนาจนทำได้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านรู้สึกท่านหาสิ่งที่ท่านรักไม่ได้ก็ต้องไปหาจุดเด่นจุดดีประโยชน์สิ่งที่เราทำ เราต้องรักสิ่งที่เราทำหาประโยชน์หาพร หาสิ่งที่รู้ว่าที่เราทำนั้นน่ะมันจะทำให้เราได้ก้าวหน้าอย่างไรแต่อย่าไปบ่นไปเบื่อนะครับในขณะที่เรายังหาสิ่งที่เรารักไม่ได้และยังไม่พอนะครับเผลอๆเนี่ยเราเริ่มต้นนะฮะอาจจะไม่ชอบแต่ต่อไปอาจจะชอบก็ได้และสุดท้ายไม่มีอะไรเปล่าประโยชน์นะครับที่อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ท่านจะมีชีวิตที่มีความหมายมีความสุขได้ประการที่หนึ่งนะครับทบทวนนะครับขอให้มีความหวังมีความฝันพี่น้องฝันไปเถอะดีกว่าคนไม่ฝันมันไม่ทำอะไรเพราะว่าตื่นมาทำอะไรก็ไม่มีไม่รู้เป้าหมายนะฮะอยู่ไปทำไมก็มีเป้าหมายความฝันเพราะความฝันนี่แหละมันเป็นพลังมันผลักดันให้เราที่อยากจะทำเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆทำไปนะครับเพื่อว่าเผลอๆนะครับทำจุดนี้พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงนั่นแหละพระเจ้าก็จะนำเราไปสู่อีกจุดหนึ่งไป connection อีกคนหนึ่งมันก็ค่อยๆไปสู่จุดที่ใกล้ความฝันของเราแต่ถ้าเราไม่มีการเริ่มต้นนะครับมันก็จะไม่ได้เริ่มต้นสักอย่างขอให้มีความฝัน แล้วก็การที่สองนะครับขอทบทวนนะครับท่านต้องมีความรักรักงานที่ท่านทำหาประโยชน์หาพร หาสิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยถ้าเราทำแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรได้รับพรอะไรทั้งวันนี้และอนาคตมั่นใจได้เลยนะครับท่านก็จะสนุกกับชีวิตขอให้ท่านค้นหาสิ่งที่ท่านรักและขอให้มีความหวังมีความฝันฝันไปเถอะเพราะทุกอย่างในโลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารถยนต์เครื่องบินคอมพิวเตอร์ล้วนมีความฝันมาก่อนเขาจึงผลิตได้ถ้าไม่มีความฝันนะครับไม่รู้จะทำอะไรไงคนที่ค้นพบขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้โคลัมบัสพบอินเดียพบอเมริกาเพราะเขามีความฝันว่าเขาจะเดินทางไปค้นพบความฝันเป็นสิ่งเล็กๆในสมองแต่มันสร้างความยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ